ดูสิครับโอ้โห ร้านส้มตำนะ เงียบเลยครับท่านผู้ชมฮะ นะ นี่อยู่กลางใจเมืองนะร้านส้มตำเนี่ยนะครับอยู่ในซอยกลางใจเมืองนี่แหละ เงียบเลย ไม่มีคนเลยนะ โอ้ถ่ายแม่ค้าก็ถ่ายมาให้ดูเหลือเต็มเลยฮะเนื้อก็เหลือเต็ม นะ ถ่ายมาอีกฝั่งหนึ่งคนก็ว่างคนก็โล่ง โล่งหมดเงาเงียบเงาอย่างกับป่าช้า ดูสิครับ <coughs> นี่แหละนะ นะ เออไปเรียกด้อมส้มกันมาทั้งเมืองทั้งกทมตอนนี้เป็นไงล่ะนะครับร้านส้มตำยังเงียบเลยครับท่านผู้ชมมา เออไอ้พวกไอ้พวกด้อมส้มมันยังไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ นะไอ้พวกด้อมส้มมันยังคิดว่าเอ้ยไม่เกี่ยวกับมันหรอกนะแล้วแล้วเขา เลือกด้อมส้มมาเกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจล่ะเศรษฐกิจก็รัฐบาลเสื้อแดงดูแลอยู่ มันยังไม่รู้เรื่องราวนะ มันยังคิดว่าเอ้ยไม่เกี่ยวกับมันนะ โอ้โห นะครับคือไอ้พวกนี้มันมันมันไม่มีสมองนะไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยมันไม่มีสมองจริงนะ เออ มันรู้เรื่องรู้ราวมันไม่รู้ รู้ รู้รู้อะไรเลยอ่ะ นะครับมันปึกมันสมองหางอึ่งจริงอ่ะ เออ มันปึกจริงมันเรื่องรู้ราวนะ ก็ไอ้เพราะที่ว่าเป็นตลาดเงียบอย่างเงี้ยแหละก็เพราะไอ้เลือกส้มมานี่แหละ นะ เออ ก็เสียคะแนนไปก็ก็เพราะว่ามันเสียคะแนนไปทางฝั่งส้มไงก็เลยลุงตู่ก็เลยไม่ได้เป็นนายกไงเขาไม่เข้าใจเหรอแค่นี้ เรื่องแค่นี้ไม่เข้าใจเหรอ นะครับก็คนมันแห่ไปเลือกฝั่งส้มหมด นะไม่มาเลือกลุงตู่ ถ้าเลือกลุงตู่ป่านนี้ก็เศรษฐกิจดีไปแล้ว เห็นไหม เนี่ยเหตุผลง่ายๆแค่นี้ไม่เข้าใจเหรอ <coughs> ต้องให้อธิบายเหรอ นะ เออ ก็ไอ้พวกส้มเนี่ยมันไปหาหลอกคะแนนนะเออ นะครับหาหลอกคะแนนให้คนมาเลือกมันเยอะแยะไปหมด นะคนก็เลือกมันนะคนก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวคนก็ไปเลือกมัน เออ นะครับมันก็มีวาทกรรมโอ้โหสารพัดวาทกรรมนะที่หาเสียงเนี่ยนะ เออ แล้วเป็นไงนะไปเลือกแล้วมีมีประโยชน์อะไรไหมไม่มีแทนที่จะมาเลือกลุงตู่อะนะเออ นะครับ แล้วชอบแล้วชอบว่าจริงนะบอกเอ้ยถ้าดีจริงเขาอันนี้หรอกนะ ก็การเลือกตั้งมันไม่ได้เลือกคนดีมันไม่ได้แบบ <coughs> อันนี้มันไม่ได้เลือกแบบ เพราะว่า อันนี้ไงมัน มันเลือกไม่เป็นไงไม่อธิบายไงวะ มันเลือกตามอารมณ์ไงก็ลุงตู่แกดีจะตายแกทำผลงานสร้างรถไฟฟ้าไว้ทั่วเมืองไง แกยังว่าแกไม่ดีอีกเหรอ นะการเลือกตั้งไม่ได้วัดผลของการเลือกคนดีไม่ดีนะ การเลือกตั้งคือการวัดผลของการเลือกตั้งอารมณ์ณชั่วขณะนั้นและกระแสในขณะนั้นรู้จักไหมว่าส้ม fever รู้จักไหม กระแส fever เหมือนชัชชาติอะ เลือกมาแล้วมีประโยชน์อะไรอะนะเนี่ยมาปัญหาฝุ่นก็บอกโอ้รถต้องไปเปลี่ยนเครื่องกรองฝุ่น นะ มันเป็นกระแส fever fever ไปอะแดง fever ส้ม fever อย่างเงี้ย นะลุงตู่ไม่ fever ลุงตู่ก็แพ้อย่างเงี้ยมันเป็นกระแส fever เข้าใจไหม เออแต่ไม่ได้แปลว่าเอ้ยกระแสเลือกตั้งมา <coughs> วัดกันที่ว่าเอ้ยได้คน เลือกให้คนดีจะได้เลือกคนดี ใช่ที่ไหนแล้วมันคือกระแส fever นะครับ นะมัน fever ส้มมากไปหน่อยก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะ เออถ้า fever คนดีๆเนี่ยมันก็จะได้เศรษฐกิจมันดีไง ลุงตู่ก็คนละครึ่งไงก็เศรษฐกิจดีไง แต่นี่เป็นกระแสส้ม fever เป็นไงเสียของไปล่ะ เออ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเลือกตั้งคราวหน้าก็ส้ม fever อีกนะก็ไม่เป็นไรฮะเชิญ fever ไปเลยครับนะพอเดี๋ยวเศรษฐกิจมันเจ๊งมันพังนะเออ ก็ตัวใครตัวมันนะฮะ เออ ก็ไม่ได้ว่านะจะจะไม่เลือกอ่าที่ไม่ได้ว่าพรรคส้มนะว่าเอ้ยอ่า ให้คนไม่เลือกนะเออเชิญเลือกเลยครับแอดมินแอดมินบอกเลยว่าเชิญเลือก เลือกให้ตามสบายครับเลือกให้ประเทศมันเจ๊งไปนะครับ นะแล้วก็ตัวใครตัวมันนะนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ